มา นะครับ สวัสดีลูกเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดีลูกเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับ เข้ามาเลยครับผมเข้ามาเลยมีของดีนะครับ มีเรื่องราวดีๆมาบอกนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับก็มาส่งคุณทอฝันนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีคุณสมศรี นะครับคุณแม่สมศรี นะครับสวัสดี คุณ อะไรอ่ะคุณทศรเหรอครับสวัสดีคุณธงชัยนะถึง 1,000 ท่านนะครับตอนนี้ผมเดย์นะครับอยู่ใน ห้องพักนะครับห้องพักนะครับมาส่งคุณทอฝันนะครับเพื่อจะทำ Big Change นะครับก็คือความฝันครั้งยิ่งใหญ่นะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเธอนะครับ 1,100 ท่านแล้วครับสวัสดีครับ1,100 ท่านนะครับอยากเห็นทอฝันหรือยังถ้าอยากเห็นทอฝันกดหัวใจหน่อยครับผม กดหัวใจหน่อยครับเดี๋ยวให้ดูเลขห้องนะเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับทอฝันด้วยกันนะครับสวัสดีคุณการสวัสดีคุณดาราทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณทอฝันแล้วครับผมเดี๋ยวเราหมุนกล้องไปปึ๊บ
สวัสดีค่ะ
ทอฝัน
อ๋อขอฝันผมปรับเตียงจะได้นั่งแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเสื้อพยาบาลนะคะยังไม่ได้ผ่านะคะ
อ่า อ่า
อันนี้คือไม่ใช่ผ่าเสร็จแล้วนะคะแป๊บหนึ่งนะ
อ่า
นี่เดี๋ยวเช็คผมก่อนทอฝันสวยไหม
1,300 ท่านนะครับสวัสดีทั้ง 1,300 ท่าน
สวัสดีค่ะอุ้ยกระดูก
นะครับนะครับ นะครับผม
สวัสดีค่ะให้กำลังใจทอฝันด้วยนะ
ให้กำลังใจทอฝันด้วยนะครับทุกท่าน
พรุ่งนี้ผ่านะคะพรุ่งนี้เฉาะแล้วทำหน้าอกกับไม่รู้คุณหมอก็จะทำอะไรก่อนแต่ว่าทำพร้อมกันนะคะ
ครับ
พร้อมกันเลยในครั้งเดียวกันเลยเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะสวัสดี 1,300 ท่านนะคะ
ครับ
ก็จะเป็น Big Change การเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถเปลี่ยนกลับได้แล้วอย่างหน้าอกเนี่ยยังเอาออกได้นะทำนมก็ยังเอานมออกได้แต่ทำตรงนี้เอาออกไม่ได้นะคะ
ครับ ครับผม
ทำข้างล่างเอาออกไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าผ่าแล้วผ่าเลยนะคะ
<laughs> ครับ
เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะเดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นเสื้อคนไข้ของโรงพยาบาลนี้แล้วนะคะ
โรงพยาบาล ครับผม
นี่เสื้อสีสวยมากเลยนะคะแล้วก็ตอนเย็นก็จะทำการเดี๋ยวก่อนเราเล่าข้ามช็อต
ใช่แล้วครับ อันดับแรก
อันดับแรก
ต้องขอยินดีกับคุณทอฝันนะครับ
ว่า
ก็สวัสดีทั้ง 1,500 ท่าน
ใช่แล้ว
คือต้องแจ้งแบบนี้ครับทุกๆท่าน เราไม่สามารถที่จะผ่าตัดแปลงเพศเป็นผู้หญิงได้อย่างโดยพร้อมถ้าหากว่ายังไม่ผ่านขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนนี้ซึ่ง คุณทอฝันผ่านมาแล้วสวัสดีทั้ง 1,600 ท่านขั้นตอนที่ว่านี้ก็คือขั้นตอนของการ
ใช่แล้ว ไปพบจิตแพทย์นะดิฉันไม่ได้เป็นโรคจิตนะคะแต่ว่าก็จะมีการสัมภาษณ์
ใช่
ทดสอบจิตใจก่อนว่าพร้อมที่จะเป็นผู้หญิงขนาดไหนนะคะก็ซึ่งดิฉันผ่านสัมภาษณ์แค่ประมาณ 10 นาทีเองเนาะประมาณนั้น10
อืม
นาที5 นาที10 นาทีเองก็สัมภาษณ์ว่าเขาก็ถามนะคะว่าแต่งหญิงมานานหรือยังเทคฮอร์โมนไหมพ่อแม่รับได้ไหม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยมีแฟนไหมนู่นนี่นั่นก็คือถาม basic เหมือนชวนคุยธรรมดาไม่ได้มีแบบหัวข้อให้ติ๊กเป็นข้อสอบอะไรเลยเหมือนสัมภาษณ์คุยกันอย่างเงี้ยหมอน่ารัก
อืม ตื่นเต้นไหมอืมตอนสัมภาษณ์
ก็ตื่นเต้นกลัวไม่ผ่านบอกว่าสัมภาษณ์จบแล้วเหรอคะมีแค่นี้นะครับเราก็เลยถามว่าตกลงได้ผ่าไหมครับได้ผ่าครับผ่าน
<laughs> อืม ว้าว
แค่นี้เลยเหมือนชวนคุยอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็แบบรู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเป็นดิฉันก็บอกว่าโอ๊ยตั้งแต่ตอนเด็กๆพ่อแม่ก็เห็นว่าออกแล้วนะกีบกายเดินก้นบิดแล้วนะเริ่มออกเริ่มเป็นสาวแล้วก็สัมภาษณ์เป็นอย่างเงี้ยแล้วแต่งหญิงมาเมื่อไหร่ก็คือแต่งหญิงก็ตั้งแต่มหาลัยแล้วก็ตอบไปตามความเป็นจริงอะค่ะแต่ว่าไม่ได้แต่งทุกวันแต่งเหมือนกับว่าพอมหาลัยมีงานอะไรอย่างเงี้ยไปแต่งสนุกๆกับเพื่อนๆนะฮะแล้วก็
อืม <laughs> อืม อืม
แต่งบ้างไม่แต่งบ้างแล้วก็เพิ่มเริ่มแต่งจริงจังก็ประมาณเนี้ยแหละค่ะปีที่แล้วนะคะก็ประมาณนี้ก็ตอบไปตามความเป็นจริง
อืม อืมอืม
นะฮะแล้วก็มีความสุขในการอยู่ในเสื้อผ้าผู้หญิงมากกว่าเสื้อผ้าผู้ชายก็ไม่มีอะไรคือตอนแรกเราก็เข้าใจว่าโหต้องคำถามต้องโหดคำถามต้องยากในเชิงจิตวิทยาเราต้องตอบไม่ได้แน่เลย
อืม อืม จะมีข้อสอบไหม
นึกว่าเป็นแบบว่าคำตอบคำถามนางงามหรืออะไรยังไงก็คือเหมือนชวนคุยธรรมดา
อืม อืม
นะคะก็ ผ่านก็ไม่มีอะไรนะแต่สิ่งที่ฉันกลัวนะคะไม่ใช่การแปลงเพศเท่าไหร่นะคะสิ่งที่ฉันกลัวคือเย็นนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนแปลงเพศพรุ่งนี้นะคะเย็นนี้คือต้องสวนทวารก่อน
อื
น่ากลัวกว่าแปลงเพศอีกส่วนเอาอุจจาระออกให้หมดก่อนเพราะว่าเราจะใช้ผนังหน้าท้องผนังลำไส้ไม่ใช่ผนังลำไส้
ม
ผนังอะไรนะผนังเยื่อบุช่องท้องอ่ะเอามาทำเป็นช่องคลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือต้องมีการล้างคืออาจจะแบบเนาะการผ่าตัดเนี่ยมันจะแบบว่าอาจจะมีปฏิกูลตกค้างอยู่อะไรนะคะก็ต้องล้างให้หมดเลยอุ้ยไม่รู้น่ากลัวหรือเปล่าไม่เคยล้างลำไส้ไม่เคยสวนทวารมาก่อนนะคะ
อืม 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 ครับ
แต่ดิฉันไม่กลัวนะการผ่าตัดนะไม่กลัวหน้าอกแต่กลัวอะไรมากรู้ไหมก็คือการแปลงเพศเนี่ยน่ากลัวมากเลย
อืม
เพราะไม่เคยไงใครจะมาเคยแปลงเพศหลายครั้งมันก็ต้องครั้งเดียวเท่านั้นใช่ไหมล่ะก็จะบอกเอ้ยเคยแปลงเพศมาคือนะคะก็
<chuckles> ครับ
เสี่ยวมากเลยคือไม่ใช่ว่ากลัวว่าจะกลับมาเป็นผู้ชายไม่ได้เพราะว่าตั้งใจแล้วอย่างคุณหมอถามเหมือนกันว่าคิดจะกลับเป็นผู้ชายไหมก็ไม่คิดนะคะเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะมีลูกมีเมียอยู่แล้วนะต่อให้มาเป็นผู้ชายต่อให้ยังมีอวัยวะเพศชายไว้ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าเราก็เป็นฝ่ายรับก็เป็นฝ่ายผู้หญิงนะไม่ได้เป็นฝ่ายรุกอยู่แล้วนะคะก็ไม่ได้ใช้อะไรกับใครอยู่แล้วนะคะก็
อืม <chuckles> อืม <chuckles> ครับ
เป็นผู้หญิงไปเลยสวยๆไปเลยดีกว่า
ครับ
นะคะก็คือกลัวมันต้องเจ็บอยู่แล้วว่ากลัวเจ็บไม่ได้กลัวว่าจะไม่ได้เป็นผู้ชายแล้วไม่ได้กลัวเลยเพราะเราตัดสินใจแล้วใช่ไหมพี่เดย์แต่ว่ามันกลัวคือมันเหมือนกลัวกับเหมือนกลัวยิ่งกว่าการทำหน้าอีกนะการทำหน้าก็คือกลัวว่าจะไม่สวยกลัวดั้งจะเบี้ยวกลัวคางจะคือกลัวไปหมดเลยกลัวจะไม่ฟื้นกลัวยาสลบคือกลัวในสภาวะอย่างเงี้ยแล้วก็คือการทำหน้าอกเนี่ยมันเรื่องเล็กนะเพราะว่ามันแค่เปิดแผลใช่ไหมเปิดแผลแล้วก็ยัดนมเข้าไปอันนี้เรื่องเล็กแต่เนี้ยคือการแปลงเพศมันเรื่องใหญ่มากดิฉันกลัวมากเป็นการกลัวที่สุดในชีวิตแล้วนะ
อืมอืม ครับ
คือกลัวกับการทำหน้าการทำนมอีก นะกลัวมากเลยเป็นคุณกลัวไม่กลัวหรือเป็นพี่เดย์กลัวไหม โอ้ถ้าเป็นผู้ชายแท้ๆมาแล้วมาฉอพี่เดก็ต้องกลัวใช่ไหม
ครับ อ้าวก็ไม่อยากเฉาะอยู่แล้ว
ก็ต้องกลัว แล้วก็ต้องแบบว่าคืนนี้คืนสุดท้ายที่ดิฉันจะต้อง bye bye โอ้หนอนน้อยของดิฉันแล้วนะคะจะไม่อยู่บนตัวของดิฉันแล้วนะคะ
ครับคนที่ออกไปนี่ขอโทษด้วยนะครับเสียใจด้วยจะไม่ได้เห็นเลขห้องนะสวัสดีคุณขวัญตานะครับอยากเห็นเลขห้องหรือยัง
ทำไมอ่ะ นะเดี๋ยวพี่เดย์ต้องมารับเรากลับวันที่12นะคะ
นะ
แต่พี่เดย์ไปพาไปดูเลขห้องก่อน
เดี๋ยวไปดูเลขห้องนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลขห้องอยากเห็นเลขห้องหรือยังถ้าอยากเห็นเลขห้องแล้วขอหัวใจหน่อยครับผม เอมี่บอกต่อไปเราต้องเป็นแม่น้องอะตอมทั้งคู่นะคะ <laughs> นะครับเอาล่ะ <coughs> เดี๋ยวให้ดูเลขห้องนะครับ ว่าเลขห้องอะไรนะครับ นี่เป็นห้องตรงข้ามนะครับ ห้องของคุณทอฝันคือห้องนี้ นะ ห้องนี้ครับ ห้องนี้นะครับแคปไว้นะครับ แคปไว้นะครับ เห็นกันหรือยังเห็นกันหรือยังนะครับ แคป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  วันนี้คุณทอฝันสวยมากครับสวัสดีคุณพักขพรสวัสดีคุณรัตดา นะครับ แคปได้แล้วใช่ไหม รู้เลขแล้วนะครับรู้เลขแล้วก็ 1,000 คนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณทอฝันนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณเอมมี่มากเลย นะคะ ขอบคุณมากเลยที่ให้ฝากน้ำเชื้อไว้ในท้องเอมมี่น้องอะตอมลูกของเราสองคน <laughs> เนี่ยโดนนักข่าวมาได้ยินได้ไงมาตีกระแสข่าวอีกตายแล้วกลายเป็นลูกของทอฝันเองตายพลิกล็อกคดีพลิก
เป็นประเด็นอีก พลิกล็อก ไม่ใช่ลูกเดย์
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่เสือไม่ใช่เสือเสือเสร็จการไม่ใช่ลูกเดนะเคนแต่เป็นลูกของทอฝันพิมพ์ปันกุมารที่แปลงเพศโอ้ยช็อกไหมคะช็อกไหมคะ
ช็อกเลย
ช็อกเลยนะคะลูกเอมมี่แม็กซิมก็มีคนถามว่าทำอะไรบ้างก็คือแปลงเพศแล้วก็ทำหน้าอกค่ะพอทำหน้าทำแล้วหน้าเริ่มยุบเข้าที่แล้วเนาะเห็นไหม
ครับ
หน้าเริ่มยุบเข้าที่แล้วนะคะเริ่มสวยแล้วนะคะแต่ว่าดิฉันยังไม่พอใจความสวยค่ะเดี๋ยวต้องรอรูปร่างสวยกว่านี้ก่อนนะคะแล้วก็จะบินไปอัพความสวยที่เกาหลีน้ำก่อนนะคะเนี่ย
ครับผม ส่วนข้าพเจ้านะครับจะไปซื้อลอตเตอรี่0550เพราะว่า0550เนี่ยมีอยู่ในสูตรของข้าพเจ้าด้วยแต่ยังไม่หมุนปิงปองนะหลายคนถามว่าหมุนปิงปองเมื่อไหร่นะครับจะหมุนวันที่11นะครับ1รอบแล้วก็วันที่12อีก1รอบนะครับดังนั้นวันที่12ตอนค่ำๆเนี่ยคุณทอฝันกลับมาแล้วเดี๋ยวเขาจะตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอเป็นคลิปเดียวให้ทุกท่านได้รับชมได้รับทราบนะครับ ไปซื้อเลขห้องก่อนซื้อลอตเตอรี่นะครับสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม0550เดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณทอฝันนะครับให้คุณทอฝันสู้ๆผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้นะครับและขอให้ปลอดภัยออกมาสวยงามตามที่ตั้งใจไว้นะครับผมให้ลูกเพจทุกคนอวยพรคุณทอฝันด้วยนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคโชคดีครับผมสวัสดีครับ